นะครับต่อจากเรื่องคู่อันดับนะต่อจากเรื่องคู่อันดับนะครับเรื่องในวันนี้นะครับก็คือผลคูณคาร์ทีเชียนนะครับผลคูณคาร์ทีเชียนคืออะไรเดี๋ยวเราลองมาดูนิยามกันก่อนนะครับ ผลคูณคาร์ทีเชียนนะครับเขาบอกไว้ว่าผลคูณคาร์ทีเชียนนะครับของเซต A กับเซต B นะครับจะได้เป็นเซตนะครับเป็นเซตของคู่อันดับ AB ทั้งหมดนะครับซึ่ง A ตัวเล็กตัวนี้นะครับก็คือสมาชิกตัวหน้านะเราจะได้มาจากเซต A A มาก่อนเนาะสมาชิกตัวหน้าเราก็จะได้มาจากเซต A นะครับB ตัวเล็กตัวนี้นะครับก็คือสมาชิกตัวหลังเราจะได้มาจากเซต B ซึ่งผลคูณคาร์ทีเชียนนะครับของเซต A กับเซต B นะครับเราจะเขียนแทนด้วย A คูณ B นะครับ ทีนี้ก็มาสรุปนิดนึงเนาะจากบทนิยามนะครับผลคูณคาร์ทีเชียนของเซต A กับเซต B นะครับก็คือ A คูณ B นะครับ A คูณ B A ก็คือเซต B ก็คือเซตทั้งคู่นะครับเมื่อนำมาคูณกันก็จะเกิดเป็น เซตใหม่เนาะจะเกิดเป็นเซตใหม่ แต่จะเป็นเซตของคู่อันดับ AB นะครับแต่จะเป็นเซตของคู่อันดับ AB นะครับโดยที่ A ตัวเล็กนะครับ A ตัวเล็กตรงนี้ก็คือสมาชิกตัวหน้านะสมาชิกตัวหน้าเราจะได้มาจากเซต A นะเพราะว่าเซต A มาก่อน และสมาชิกตัวหลังนะครับสมาชิกตัวหลังเราจะได้มาจากเซต B นะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองมาดูในส่วนของตัวอย่างนะครับลองมาดูในส่วนของตัวอย่างดีกว่านะครับเพิ่มความเข้าใจ ข้อที่1นะครับ A คูณ B นะครับ A คูณ B นะครับ A มาก่อนนะครับ A มาก่อน B มาทีหลังนะครับ A มาก่อนแสดงว่าสมาชิกตัวหน้านะครับทุกตัวเราจะได้มาจากเซต A และสมาชิก ตัวหลังนะครับทุกตัวจะได้มาจากเซต B วิธีการหายังไงนะครับก็ง่ายๆเนาะเซต A มาก่อนนะครับเราก็เอาเซต A ตั้งนะเอาเซต A ตั้งนะครับแล้วก็เอาสมาชิกแต่ละตัวในเซต A นะครับไปจับคู่กับเซต B เนาะเดี๋ยวเริ่มตัวแรกนะครับ เซต A ตัวแรกก็คือ1เนาะ1นะครับ1นะครับเอาไปจับคู่กับใครได้บ้างนะครับก็ไปจับคู่กับเซต B เนาะ เอาไปทยอยจับคู่นะครับก็จะได้เป็นคู่อันดับอะไรบ้างเอ่ย เป็นคู่อันดับ1 4 1 5จับคู่ครบแล้วเนาะ1ใช้ครบแล้วทีนี้มาดูต่อนะครับในเซต A เหลืออะไรเหลือ2กับ3เนาะเดี๋ยวเรามาดู2ก่อนเอา2ไปจับคู่กับใครได้บ้างเอาไปจับคู่กับเซต B นะครับ เอาไปจับคู่กับเซต B ก็จะได้เป็นคู่อันดับอะไรบ้างเอ่ย2 4กับ2 5นะครับ คู่อันดับ2 4กับคู่อันดับ2 5นะครับ โอเค1 2ใช้ไปแล้วทีนี้เหลืออะไรในเซต A ในเซต A เหลือ3นะครับในเซต A เหลือ3เอาไปจับคู่กับในเซต B นะครับก็จะได้เป็นคู่อันดับอะไรบ้างเอ่ย คู่อันดับ3 4กับคู่อันดับ3 5 <coughs> คู่อันดับ 3 4 คู่อันดับ 3 5โอเคเรียบร้อยจับคู่กันครบแล้วนะครับเห็นไหมสมาชิกตัวหน้าทุกตัวนะครับได้มาจากเซต A ทั้งหมดเลย ส่วนสมาชิกตัวหลังนะครับของลำดับทุกคู่นะครับก็จะได้มาจากเซต B เนาะ <coughs> ลองมาดูต่อในข้อที่2นะครับ B คูณ A นะครับ B คูณ A สลับบ้างนะครับเอาเซต B เป็นตัวตั้งเนาะแล้วก็ไปจับคู่กับเซต A นะครับเซต B เป็นตัวตั้งเอาไปจับคู่กับเซต A เซต B เป็นตัวตั้ง มีอะไรบ้างในเซต B ตัวแรกก็คือ 4 เนาะเซต B เป็นตัวตั้งแล้วนะตัวแรกคือ 4 นะครับเอาไปจับคู่กับเซต A นะครับ เอาไปจับคู่กับเซต A ได้เป็นอะไรบ้างเอ่ย จะได้เป็นคู่อันดับ 4 3 4 2 และก็คู่อันดับ 4 1มี 4 อะไร เดี๋ยวครูเขียนเรียงไปนะเอาเป็น 4 1 4 2 4 3โอเค 4 จับคู่ครบแล้วต่อไป 5 นะครับ5นะครับก็เอาไปจับคู่กับในเซต A นะครับก็จะได้เป็น 5 1 คู่อันดับของ 5 1 คู่อันดับของ 5 2 แล้วก็คู่อันดับของ 5 3 นะครับ คู่อันดับ 5 1 คู่อันดับ 5 2 แล้วก็คู่อันดับ 5 3โอเคครบ ทีนี้มาดูต่อในข้อที่3นะครับในข้อที่3B คูณ C นะครับ B คูณ C B เป็นตัวตั้งเนาะแล้วก็จะเอาไปจับคู่กับเซต C นะครับB เป็นตัวตั้งเอาไปจับคู่กับเซต C เดี๋ยวมาเริ่มหากันเลย สมาชิกในเซต B ตัวแรกคืออะไร 4เอาไปจับคู่กับสมาชิกในเซต C ได้เลย เอาไปทยอยจับคู่นะจะได้เป็นคู่อันดับอะไรบ้างเอ่ย4 5 แล้วก็ 4 6เป็นคู่อันดับ 4 5 คู่อันดับ 4 6โอเค ต่อมาในเซต B เหลืออะไร 4 จับคู่ครบแล้วเหลือ5เอา 5 ไปจับคู่กับในเซต C จะได้เป็นคู่อันดับอะไรบ้างเอ่ยเป็นคู่อันดับ 5 5 แล้วก็ 5 6 คู่อันดับ 5 5 คู่อันดับ 5 6โอเคครบนะครับ ทีนี้ข้อที่4นะครับเปลี่ยนบ้างนะครับC คูณ B นะครับเปลี่ยนบ้างเอาเซต C เป็นตัวตั้งแล้วก็ไปจับคู่กับในเซต B เนาะ เอาเซต C เป็นตัวตั้งนะครับเซต C เป็นตัวตั้งตัวแรกคืออะไรสมาชิกในเซต C ก็คือ5เนาะ เอาไปจับคู่กับในเซต B ก็เป็นคู่อันดับอะไรบ้าง คู่อันดับ 5 4 แล้วก็คู่อันดับ 5 5 คู่อันดับ 54 ก็คู่อันดับ 55 โอเค ในเซต C เหลืออะไรบ้างเอ่ยนะครับ เหลือ 6 ก็เอา 6 ไปจับคู่กับสมาชิกในเซต B จะได้เป็นคู่อันดับอะไรบ้างเอ่ย เป็นคู่อันดับ 64 แล้วก็คู่อันดับ 65 นะครับ โอเค เรียบร้อย <coughs> ต่อไปข้อที่ 5 นะครับ ข้อที่ 5 A คูณ C นะครับเอาเซต A เป็นตัวตั้งไปจับคู่กับเซต C นะ เอาเซต A เป็นตัวตั้งไปจับคู่กับเซต C ตัวแรกในเซต A คืออะไร คือ 1เอาไปจับคู่กับในเซต C นะครับ จะได้เป็นคู่อันดับอะไรบ้างเอ่ย ก็เป็นคู่อันดับ 15 แล้วก็ 16 คู่อันดับ 15 16 โอเค ใช้ 1 จับคู่ครบแล้ว ต่อไปเหลืออะไร เหลือ 2 นะครับ เหลือ 2ก็เอา 2 ไปจับคู่กับในเซต C จะได้เป็นอะไรบ้างเอ่ย เป็นคู่อันดับ 25 แล้วก็คู่อันดับ 26 นะครับ คู่อันดับ 25 คู่อันดับ 26 โอเค ใช้ 2 จับคู่ครบแล้ว ต่อไปเหลือ 3เอา 3 ไปจับคู่กับในเซต C ได้เป็นอะไรบ้างเอ่ย ได้เป็นคู่อันดับ 35 แล้วก็คู่อันดับ 36 คู่อันดับ 35 คู่อันดับ 36โอเค ครบ ต่อไปนะครับ ข้อที่ 6 เอา C ตั้งคูณด้วยเซต A นะครับ C คูณ A นะครับ เปลี่ยนบ้าง เอาเซต C เป็นตัวตั้งนะครับ ไปจับคู่กับเซต A นะ เซต C เป็นตัวตั้งไปจับคู่กับเซต A มาเริ่มเลย สมาชิกตัวแรกของเซต C คืออะไรเอ่ย ก็คือ 5 เนาะ เอาไปจับคู่กับเซต A จะได้เป็นคู่อันดับอะไรบ้าง เป็นคู่อันดับ 51 52 แล้วก็คู่อันดับ 53 คู่อันดับ 51 คู่อันดับ 52 แล้วก็คู่อันดับ 53 โอเค นะครับ ต่อไปในเซต C เหลืออะไรบ้าง เหลือ 6 ตัวเดียวนะ เอาไปจับคู่กับในเซต A ต่อ เป็นคู่อันดับอะไรบ้าง คู่อันดับ 61 คู่อันดับ 62 คู่อันดับ 63 นะครับ คู่อันดับ 61 คู่อันดับ 62 แล้วก็คู่อันดับ 63 โอเค ครบแล้ว <coughs> ต่อมานะครับ ข้อที่ 7 หาอะไร A คูณ A นะครับตัวมันเองจับคู่กับตัวมันเองเนาะตัวมันเองจับคู่กับตัวมันเอง มองออกไหมจับคู่กันยังไง มองออกไหมเอ่ยมองไม่ออกเดี๋ยวครูเพิ่มให้นะเดี๋ยวครูเพิ่มให้ เซต A มีสมาชิกเป็น 1 2 3มองไม่ออกเดี๋ยวดูแบบนี้ไปก่อนเนาะ ก็เอาสมาชิกในเซต A เนาะไปจับคู่กับสมาชิกในเซต A ตัวแรกนะครับตัวแรกสมาชิกในเซต A ตัวแรกคืออะไร ก็คือ1เนาะก็เอาไปทยอยจับคู่กับสมาชิกในเซต A นะ ก็จะได้เป็นคู่อันดับอะไรบ้างเอ่ย1 1 1 2แล้วก็คู่อันดับ1 3คู่อันดับ1 1คู่อันดับ1 2 <coughs> คู่อันดับ1 3โอเค ใช้1จับคู่ครบแล้วทีนี้เหลืออะไรเหลือ2กับ3มาดู2ก่อน เอา2ไปจับคู่กับในเซต A นะจับคู่กับตัวมันเอง จะได้เป็นคู่อันดับอะไรบ้างเอ่ย คู่อันดับ2 1คู่อันดับ2 2และคู่อันดับ2 3คู่อันดับ2 1คู่อันดับ2 2แล้วก็คู่อันดับ2 3โอเคครบทีนี้เหลืออะไรเหลืออะไรเหลือ3ยังไม่จับคู่ทีใช่ไหมเอา3ไปจับคู่นะครับ จะได้เป็นคู่อันดับอะไรบ้างเอ่ย คู่อันดับ3 1คู่อันดับ3 2แล้วก็คู่อันดับ3 3นะครับ คู่อันดับ3 1คู่อันดับ3 2แล้วก็คู่อันดับ3 3โอเคครบแล้วนะครับครบแล้ว มาดูต่อนะครับมาดูต่อB คูณ B นะครับ B คูณ B นะครับก็คือการที่เราเอาเซต B ไปจับคู่กับเซต B เนาะ มองภาพออกไหมตรงนี้ มองภาพไม่ออกนะครับ ก็วิธีการนะครับก็สร้างเซตของตัวมันเองเพิ่มมาอีกเซตหนึ่ง เนาะแล้วก็ไปทยอยจับคู่ ใครยังมองไม่ออกก็ใช้วิธีนี้ไปก่อนนะใช้วิธีนี้ไปก่อนนะครับจะได้ทำได้นะ เซต B ไปจับคู่กับเซต B มาตัวแรกนะครับตัวแรกในเซต B คืออะไรคือ4นะคือ4เอาไปจับคู่กับ สมาชิกในเซต B ของตัวมันเองจะได้เป็นคู่อันดับอะไรบ้าง ก็เป็นคู่อันดับ4 4แล้วก็คู่อันดับ4 5เนาะ คู่อันดับ4 4แล้วก็คู่อันดับ4 5ใช้4จับคู่ครบแล้วต่อไปเหลือ5นะครับเอา5ไปจับคู่บ้างนะครับเอา5ไปจับคู่บ้างจะได้เป็นคู่อันดับอะไรบ้างเอ่ย เป็นคู่อันดับ5 4แล้วก็คู่อันดับ5 5นะครับ คู่อันดับ5 4 แล้วก็คู่อันดับ 5 5โอเค ครบนะครับ ครบแล้วจับคู่ครบแล้ว ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้าย นะครับ ข้อที่9C คูณ C นะครับ C คูณ C นะครับ ก็คือการที่เราเอาสมาชิกในเซต C ไปจับคู่กับสมาชิกในเซต C นะครับ เริ่มมองภาพออกยัง ยังมองไม่ออกก็ให้สร้างเซตเดิมของตัวมันเองขึ้นมาอีกเซตหนึ่งเซต C คืออะไร คือเซตของ 5 กับ 6เอาเซต C ไปจับคู่กับเซต C มาเซต C ตัวแรกคืออะไร คือ 5 นะ เอาไปจับคู่กับเซต C เซตของตัวมันเองจะได้เป็นคู่อันดับอะไรบ้าง เป็นคู่อันดับ 5 5แล้วก็คู่อันดับ 5 6ใช้ 5 จับคู่ครบแล้ว ต่อไปเหลือ 6 เอา 6 ไปจับคู่บ้างจะได้เป็นคู่อันดับอะไรบ้างเอ่ย คู่อันดับ 6 5 แล้วก็คู่อันดับ 6 6คู่อันดับ 6 5 แล้วก็คู่อันดับ 6 6โอเคนะครับวันนี้มีเท่านี้นะ มี 9 ข้อนะครับ มี 9 ข้อ 9 ข้อนี้นะครับ 9 ข้อนี้ใช้สมบัติข้อไหนไปบ้าง นะครับก็จะเป็นสมบัติในข้อที่1เนาะ สมบัติในข้อที่1นะครับ เขาบอกว่าอะไรA คูณ B นะครับ จะไม่เท่ากับ B คูณ A เขากำลังจะบอกเราว่านะครับ ถ้าเราสลับที่กันเมื่อไหร่นะครับ ถ้าเราสลับที่คูณกันเมื่อไหร่ นะครับ มันจะไม่เท่ากันเนาะ มันจะไม่เท่ากันนะครับลองดูตัวอย่างได้นะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างข้อที่1นะ ในตัวอย่างข้อที่ 1 กับในตัวอย่างข้อที่ 2 เห็นไหม นะครับ เซตของคู่ลำดับทั้ง2นี้มันเท่ากันไหมเมื่อสลับที่กัน มันไม่เท่ากันนะ อย่างคู่อันดับ 1 4 เห็นไหมคู่อันดับ 1 4 กับคู่อันดับ 4 1 มันเท่ากันไหมมันไม่เท่ากันนะ สมาชิกตัวหน้ากับสมาชิกตัวหลังมัน คนละอย่างกันเลยนะครับ มันไม่เท่ากัน นะครับ สมบัติในข้อที่ 2 อันนี้มันก็ จริงอยู่แล้วนะครับA คูณกับเซตว่างก็จะเท่ากับเซตว่าง คูณกับเซต A เนาะ มันจะเท่ากับเซตว่างหมดเลยนะครับ ให้เราสลับที่กันยังไงคูณกันก็ได้เซตว่างนะ เพราะว่ามันไม่มีคู่ให้จับนะครับ ทีนี้ในส่วนของสมบัติข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ข้อที่ 5 ข้อที่ 6 เดี๋ยวเรามาต่อคาบหน้านะครับจากความรู้ทั้งหมดตรงนี้ เดี๋ยวเอาไปใช้ทำแบบฝึกหัด นะครับ ในหน้าที่ 4 นะครับ เอาไปใช้ทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 4 นะครับทำเฉพาะข้อ 1 นะทำเฉพาะข้อ 1ข้อ 2 ตรงนี้ยังไม่ต้องทำนะครับทำเฉพาะข้อที่ 1 ตรงนี้นะ โอเค แล้วเดี๋ยวมาต่อกันคาบหน้าครับ